Stock Manager เจาะลึกหุ้นไทยและต่างประเทศ ครบถ้วนทุกมุมมอง
สวัสดีครับ พบกับรายการ Stock Manager รายการที่เราจะพูดถึงหุ้น และหุ้นในวันนี้ที่ผมจะเล่าถึงเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดหุ้นไทย และอาจจะเป็นหุ้นที่อยู่นอกสายตาของนักลงทุนหลาย ๆ ท่านนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้นะครับตลาดหุ้นไทยค่อนข้างเหนื่อยมากนะครับ ต้นปี SET Index เราอยู่ที่ 1,400 จุด แต่ปัจจุบันนะครับปรับตัวลดลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 1,100 จุดเท่านั้นเอง แต่ไม่น่าเชื่อครับว่ามีหุ้นไทยอยู่ตัวหนึ่งปรับตัวขึ้นมาได้ในปีนี้นะครับสูงถึงประมาณ 6-70% เลยทีเดียว ถามว่าการที่หุ้นตัวนี้ปรับขึ้นมา 6-70% ภายในปีนี้ เยอะไหมตอบเลยครับว่าเยอะมาก ถ้าพูดถึงตัวเลขราคาหุ้นตัวนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาถึงจุดสูงสุดภายในปีนี้อยู่ที่ประมาณ 5.3 บาทนะครับซึ่งก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาประมาณเกือบ 70% เลยนับตั้งแต่ต้นปีนะครับอะไรนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในรายละเอียด มาดูความน่าสนใจของธุรกิจไทยฟู้ดกรุ๊ปกันดีกว่านะครับว่าเขาทำอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ Feed Farm Food Processing และ Food Distribution Feed ในที่นี้ก็หมายถึงการเอาสินค้าเกษตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับถั่วเหลืองหรือกากถั่วเหลืองมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ ฟาร์มก็คือเขาก็จะมีการเพาะเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มหมูและก็ฟาร์มไก่ Food Processing เมื่อเลี้ยงสัตว์เสร็จแล้วนะครับก็เอาสัตว์เหล่านั้นนะครับมาแปรรูปเป็นไส้กรอกนะครับหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์แล้วก็ส่งต่อไปที่ในส่วนของตัว Food Distribution นะครับก็คือช่องทางในการจัดจำหน่ายก็ว่าได้นะครับว่าไทยฟู้ดกรุ๊ปเองก็ดำเนินธุรกิจผลิตอาหารอย่างครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็นการผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงสัตว์แปรรูปรวมไปถึงช่องทางในการจัดจำหน่ายซึ่งถือว่าเป็นการทำธุรกิจที่ค่อนข้างครบวงจร ในส่วนโครงสร้างรายได้ของหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับก็จะประกอบไปด้วยรายได้จากการขายเนื้อสัตว์นะครับประมาณ 29% รายได้จากการขายเนื้อหมูประมาณ 21% รายได้จากการขายอาหารสัตว์อีก 15% แล้วก็รวมถึงรายได้จากช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าของเขาซึ่งจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์อีก 35% จะเห็นว่าหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับก็เป็นหุ้นที่ผลิตอาหารไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูหรืออาหารแปรรูปธรรมดาแต่ทำไมปีนี้ราคาหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปถึงปรับตัวขึ้นไปได้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลให้ราคาหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปปรับตัวขึ้นมาถึง 60-70% ภายในปีนี้สำหรับปัจจัยแรกนะครับแน่นอนหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับจำหน่ายเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่นะครับดังนั้นแล้วนะครับเมื่อราคาเนื้อสัตว์ในประเทศเรามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาหุ้นที่ขายเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อไก่แบบนี้ก็ย่อมได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับถ้าไปดูราคาหมูเนื้อแดงเมื่อต้นปีตกอยู่ที่กิโลกรัมละ130 บาทปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเป็น 155 บาท ขณะที่ราคาหมู 3 ชั้นณต้นปีอยู่ที่ 190 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเป็น 205 บาทเลยทีเดียว ก็จะเห็นว่าในช่วงไตรมาส 1 จนถึงไตรมาส 2 ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาเนื้อสัตว์ในประเทศบ้านเรามีการปรับตัวขึ้น เลยทำให้หุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปได้อานิสงส์จากราคาผลิตภัณฑ์ของเขาที่มีการขยับหรือปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ราคาหุ้นมีการตอบรับเชิงบวกสำหรับปัจจัยที่2ครับอย่างที่ได้เรียนไปธุรกิจอย่างหนึ่งของเขาก็คือการผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งอาหารสัตว์นี้เองก็เป็นเหมือนแบบต้นทุนหลักของการนำไปใช้เลี้ยงสัตว์หรือว่าใช้ในฟาร์มในช่วงที่ผ่านมานะครับต้นทุนอาหารสัตว์เลี้ยงที่เป็นวัตถุดิบตั้งต้นเนี่ยคือถั่วเหลืองนะครับหรือว่ากากถั่วเหลืองแน่นอนครับว่าราคากากถั่วเหลืองในตลาดโลกเนี่ยปรับตัวลดลงมาค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้หุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปนะครับได้อานิสงส์จากต้นทุนของราคาถั่วเหลืองที่ปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกันครับความน่าสนใจอย่างหนึ่งของหุ้นตัวนี้นะครับก็คือราคาเนื้อสัตว์ปรับตัวเพิ่มขึ้นทำให้เขาขายสินค้าได้แพงขึ้น ต้นทุนกากถั่วเหลืองหรือราคาถั่วเหลืองปรับตัวลดลงทำให้เขามีต้นทุนที่ลดลงก็เลยทำให้ความสามารถในการทำกำไรของเขาปรับตัวดีขึ้น ถ้าไปดูในส่วนของ EPS นะครับหรือว่ากำไรต่อหุ้นของหุ้น TFG ในไตรมาส 1 ประกาศออกมาอยู่ที่ 0.36 บาทต่อหุ้น เทียบกับไตรมาส 1 เมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ 0.03 บาทต่อหุ้น จะเห็นว่าเป็นการเติบโตเพิ่มขึ้นเนี่ย 10 เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แล้วมาดูกันครับว่าบรรดานักวิเคราะห์ในตลาดมีมุมมองอย่างไรต่อหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปกราฟอันนี้จะเป็นกราฟในส่วนของตัวคาดการณ์กำไรของนักวิเคราะห์ในฐานข้อมูลของเรานะครับ กราฟด้านบนสุดก็จะเป็นในส่วนของตัว earning จะเห็นว่าในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ นักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมีการปรับเพิ่มคาดการณ์กำไรในส่วนของหุ้น TFG เพิ่มขึ้น และก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนถึงเดือนพฤษภาคม ก็เป็นการสะท้อนว่านักวิเคราะห์เนี่ยเริ่มมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นต่อหุ้นตัวนี้นะครับจากปัจจัยที่ผมได้กล่าวไป ความถูกความแพงของหุ้นกันบ้างครับก็คือในส่วนของตัว valuation จะเห็นว่า valuation ของตัวหุ้น TFG เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-5 เท่าเท่านั้นเองนะครับถ้ามองในเชิงของ forward PE แต่ถ้าไปเทียบกับหุ้นอาหารอื่นๆ ค่า PE ของอุตสาหกรรมก็จะอยู่ที่ประมาณ 9-10 เท่า จะเห็นว่าหุ้น TFG นะครับดูมี valuation ที่น่าสนใจกว่าในส่วนของตัวอุตสาหกรรม ก็เลยทำให้หุ้น TFG ครับเหมือนมี upside ในเชิงของปัจจัยพื้นฐาน หรือในเชิงมูลค่าที่ค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้การปรับตัวขึ้นในครั้งนี้ครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างสูงทีเดียว พูดมาถึงตอนนี้แล้วครับหลายคนอาจจะมีความสนใจในหุ้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของความเสี่ยงกับหุ้นตัวนี้มั่งครับว่าคืออะไร ความเสี่ยงของหุ้นตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นสินค้าค่อนข้างอิงกับราคาเนื้อสัตว์ ถ้าราคาเนื้อสัตว์ในประเทศเริ่มมีการ ปรับตัวชะลอลดลง ก็อาจจะทำให้ราคาหุ้นตอบรับในเชิงบวกได้ และก็อาจจะเริ่มเห็นผลกระทบมายังแนวโน้มกำไรในอนาคต หากราคาเนื้อสัตว์ในประเทศมีการปรับตัวลดลง แล้วก็ข้อที่ 2 อีกเรื่องหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับว่าหุ้นตัวนี้ทำฟาร์มปศุสัตว์นะครับฟาร์มหมูฟาร์มไก่ก็มีความเสี่ยงในเรื่องของโรคระบาดที่อาจจะกระทบต่อในตัวธุรกิจเองในอนาคต ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวหุ้นไทยฟู้ดกรุ๊ปอยู่ในโมเดลของ Definite Set Select นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนักวิเคราะห์ เริ่มปรับเพิ่มประมาณการกำไรขึ้นมาตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ valuation หรือ forward PE อยู่ในระดับที่ถูกกว่าอุตสาหกรรม และในส่วนของตัวทิศทางราคาเริ่มมีโมเมนตัมเชิงบวกในระยะสั้นสำหรับ Definite Set Select จะเป็นพอร์ตการลงทุนในหุ้นรายตัวนะครับที่ผสมผสานความร่วมมือกันระหว่างบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับแล้วก็ Definite โดย Finnomena ใช้กลยุทธ์คัดเลือกหุ้นเน้นๆ ไม่เกิน 20 ตัวนะครับพิจารณาจาก 3 ปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว earnings นะครับการปรับเพิ่มประมาณการกำไรของนักวิเคราะห์ valuation หุ้นที่ถูกคัดเลือกจะต้องมี valuation ที่ถูกกว่าอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ปัจจัยที่ 3 ก็คือเรื่องของ technical นะครับหรือว่าหุ้นที่คัดเลือกเนี่ยจะต้องมีแนวโน้มเชิงบวกของราคาในระยะสั้น ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนักลงทุนที่สนใจในส่วนของตัว Definite Set Select นะครับและ EP ต่อไป ผมจะนำหุ้นตัวใดมาเล่าให้ทุกท่านฟัง ฝากติดตามรายการ Stock Manager ใน EP ถัดๆไป สวัสดีครับ